มาถ่ายอีกรอบ มา แก้ตัวใช่ไหมแก้ตัว เอาแบบสุดๆเลยเนี่ย
เอาผมจะเอาตัวท็อปพลัง
ตัวท็อปเหรอ เฮ้ยเกินไป
เยอะเลย
เฮ้ยเกินไปอ่ะ เฮ้ยมันโอ้โหได้เหรอ ดูท่าดูท่า ไปไปปึ๊บวายตู้พังตู้พังพัง เฮ้ย เฮ้ยงัดจากเครื่องอ่ะ เฮ้ย กลับไปปวดแขนอ่ะ เฮ้ย ปวดแขนเลยอ่ะ เฮ้ยปวดแขนแทนเลย
พอพอแล้วก็ช็อตเลย
มีต่อรอบสองอ่ะ รอบสองรอบสองเอามันไม่ให้พักเลยอ่ะ ไป เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะไม่ได้แล้วอ่ะได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ยแพ้เปล่าแพ้เปล่าแพ้ไหมแพ้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเอาเร็ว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  เร็ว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  อ่าได้แล้วชนะแล้ว
เหลืออีกอีกทีเลย final
ไปรอบสาม รอบสามรอบสามเอา สาม สอง หนึ่งไปเอ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเร็ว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 โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปเร็ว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 เฮ้ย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 ไอ้ไอ้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันหนักมันหนัก เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้อะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เร็ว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 เอ๊ะดูสภาพปวดแขน